ครับสำหรับการเตรียมการก่อนการขายไม่ว่า ยุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเทคโนโลยีเข้ามามี เอ ไอ มาเป็นตัวช่วยมีระบบดิจิตอลที่ล้ำทันสมัยยังไงก็ตามเนี่ย เราก็ยังจำเป็นที่ต้องมีการเตรียมตัวก่อนการขายอยู่เหมือนเดิมอันนี้คือหลักการนะครับหลักการเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนคือรูปแบบเครื่องมืออะไรต่างๆที่มันเป็นเปลือกนอกนะครับแต่อะไรที่เป็นแก่นเป็นรากเป็นหลักนะครับหลักการมันไม่เปลี่ยนข้อแรกคือการเตรียมอุปกรณ์นะครับเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมคือความสำคัญระดับแรกนะครับเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม iPad สัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เครื่องคิดเลขในโทรศัพท์การใช้อุปกรณ์การใช้สมุดปากกาเนี่ยนะครับพี่ยังคงต้องยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับจะใช้คอมพิวเตอร์จะใช้ iPad แต่ยังคงมีปากกามีสมุดอยู่เสมอสำหรับพี่นะครับการเตรียมอุปกรณ์การเตรียมตัวจากภายนอกคือการเตรียมบุคลิกภาพ ให้เหมาะสมกับสถานที่ที่เราจะไปให้เหมาะสมกับคนที่เราจะไปพบสมมติว่าเราไปพบ คนทั่วๆไปที่เป็น คนพื้นบ้านนะครับเป็นเจ้าของไร่ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะแต่งกายแค่สุภาพดูสะอาดตาอาจจะเป็นเสื้อยืด ทับในใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบแล้วแต่เอาให้มันเหมาะสมนะครับถ้าไปหาลูกค้าในที่เป็น ยกตัวอย่างเช่นไปพบผู้จัดการโรงงานไปพบเจ้าของบริษัทที่เป็นสถานที่ที่เป็นออฟฟิศสถานที่ทำงาน อันนั้นเราก็ ต้องแต่งตัวให้เป็น เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กผู้หญิงก็อาจจะมีชุด สูทเบาๆกางเกงกระโปรงแล้วแต่ให้ดูเข้ากับสถานที่ที่เราจะไปนะครับ ถ้าเราจะพบลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นัดเจอกันร้านกาแฟก็อาจจะแต่งตัวกลางๆให้ดูสุภาพดูแล้วบุคลิกเรา ดูแล้วเป็นคนที่น่าไว้วางใจเนี่ยยกตัวอย่างเป็นต้นนะอันนี้คือการเตรียมตัวจากภายนอกบุคลิกภาพภายนอกการเตรียมตัวจากภายในนะครับภายในก็คือในจิตใจของเราในความคิดของเรา mindset ของเราเราจะต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม เพราะว่าถ้าภายนอกดีแต่ภายในไม่ดีภายในเราจิตใจเราไม่สดชื่นแจ่มใสทัศนคติขุ่นมัวนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวมันก็สะท้อนออกไปสู่ภายนอกก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไร ดังนั้นเนี่ยข้อที่สองเนี่ยข้อที่สามเนี่ยจริงๆมันเชื่อมโยงทั้งสามข้อนั่นแหละแต่ข้อที่สองเนี่ยสำคัญที่สุดคือการเตรียมตัวจากภายนอกเนี่ยมันสร้าง first impression นะครับ first impression first impression คือความประทับใจแรกพบ เมื่อคนที่จะรู้จักเราหรือจะไม่รู้จักเราหรือจะรู้จักผิวเผินหรือจะสนิทสนมกันแค่ไหนก็ตามนะครับพี่ยังคงเชื่อว่าการปรากฏกายแล้วก็สามวินาทีแรก สามถึงเจ็ด วินาทีแรกนะครับนั่นคือโอกาสของการขายได้มันอยู่ตรงนั้นเลยพอเขาเห็นเราปั๊บเนี่ยครั้งแรกปั๊บถ้าใจเปิดใจเปิดปั๊บโอกาสการขายมาแต่ถ้าเห็นปั๊บสามวินาทีถึงเจ็ดวินาทีแรกเห็นปั๊บใจปิดรู้สึก ไม่ รู้สึกไม่ไว้ใจรู้สึกไม่น่าคุยด้วย โอกาสขายได้จะน้อยมากเลยนะครับนั้น first impression สำคัญกาลเทศะนะครับการเชื่อมั่นในบริษัทสินค้าและตนเองภายในของเราเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นในบริษัทของเรานะครับว่าบริษัทเรานะมีความมั่นคงแข็งแกร่งที่สุด แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่ง นะครับเรามีบลจ.เป็นของเราเองเรามีความมั่นคงทางการเงินมีความมั่งคั่งในเรื่องของทรัพย์สินวันนี้ถือเป็นการที่พี่จะมาโปรยให้เห็นภาพว่าการเตรียมตัวก่อนการขายเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เชื่อมั่นในบริษัทสินค้าต้องไปเรียนรู้ให้รู้ลึกรู้จริงในแต่ละแบบที่เราจะนำเสนอลูกค้าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีตัวช่วยที่การทำงานเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากนั่นคือเรามี สื่อการเรียนการสอนนะครับเราสามารถเรียนผ่านออนไลน์เราสามารถเข้าไปเรียนที่ เอฟ เอ Center เรามีหลักสูตรต่างๆมากมายจะเห็นได้ว่าน้องๆที่เข้ามาออกโค้ดในช่วงหลังเนี่ยกว่าจะออกรหัสได้เนี่ยโอ้โห ขั้นตอนเยอะมากนะครับกว่าจะได้รหัสออกมาเนี่ยดังนั้นเนี่ยพอรหัสออกมาแล้วเราก็ต้องรักษารหัสของเราไว้ให้ดีนะครับรักษาสิทธิ์ของเราไว้ดีแล้วก็เรียนรู้ต่อเนื่องก็จะมีการอบรมเข้าแคมป์เรียนรู้ต่อเนื่องนะครับนั้นให้ติดตามระบบจากทีม support ที่จะคอยแจ้งว่าถึงเวลานี้เราต้องเรียนอะไรต้องอบรมอะไรต้องมีจะมีการเรียนค่อนข้างเยอะและต่อเนื่องนะครับแล้วในการเรียนในกลุ่มของเราเนี่ยจากนี้ไปพี่จะ จัด นะครับเดี๋ยวพี่จะจัดคอร์สในเรื่องของการสอนอาจจะเป็นสอนวนนะ สอนวนทำคล้ายๆบริษัทเนี่ยบริษัทเขาจะมีหลักสูตรในเรื่องของ พรี เอฟ เอ นะครับ พรี เอฟ เอ ก็คือว่าจะมีการเรียนวนสามครั้งสามวัน นะครับสำหรับคนที่อาจจะรอสอบหรือเพิ่งสอบเสร็จนะครับเพิ่งรอออกรหัสอะไรแบบนี้นะครับไปเรียน พรี เอฟ เอ สามครั้งเรียนวนนั่นเดี๋ยวพี่จะมาจัดเหมือนกันอาจจะเป็น อของสำนักงานเราเองเลยนะครับแล้วก็เป็นการหลักสูตรที่จะมีหัวข้อหลักสอนวนสัปดาห์ละหัวข้ออะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอคิดหลักสูตรนิดนึงนะครับจะเอาประสบการณ์บวกหลักการเนี่ยมาจัดเป็นคอร์สฝึกอบรมเอาไว้ใน Facebook กลุ่มของเรานี้เองนะครับ สินค้าแบบประกันต่างๆต้องเรียนให้รู้ลึกให้รู้จริงใครที่สอบผ่านใบอนุญาตตัวแทนแล้วแนะนำให้ไปสอบ ไอ ซี License เราจะได้มีโอกาสขายในเรื่องของ ประกันชีวิตควบการลงทุนวางแผนชีวิตวางแผนการเงินวางแผนประกันวางแผนการลงทุนให้มันควบกันให้หมดเลยอยู่ในสินค้าที่เรียกว่า Unit Link สินค้าที่เป็นแบบประกันทั่วไปมีอะไรบ้างสัญญาหลัก ยี่สิบ Pay Life สิบห้าทับยี่สิบห้า Excellent มีสัญญาเพิ่มเติมที่เหมือนขบวนรถไฟมีหัวรถจักรมีโบกี้มีต่อท้ายมามีอะไรบ้างมี ซี ไอ มีกลุ่ม ซี ไอ มีกลุ่มค่ารักษามีกลุ่มค่าชดเชยมีกลุ่มอุบัติเหตุต้องไปศึกษาให้รู้ลึกและรู้จริงเวลาเราคุยกับลูกค้าเราจะได้มั่นใจนะครับฉะนั้นน้องๆสบายใจได้เลยว่าในเครื่องมือของบริษัทนะครับที่เป็น You Need Life เราสามารถที่จะคีย์แบบแล้วก็ทดลองเรียนศึกษาจากตรงนั้นพอเราคีย์ขึ้นมาปั๊บมันก็จะมีคำอธิบายนะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้ก่อนล่วงหน้าแล้วก็ไปนำเสนอลูกค้าอย่างมั่นใจ แล้วก็สุดท้ายก็คือความการเตรียมตัวจากภายในนะการเชื่อมั่นในตัวเองครับตรงนี้ เชื่อมั่นในตัวเองตนตัวเราเองบริษัทดีแล้วสินค้าดีแล้วที่เหลือก็ตัวเราแล้วครับเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้เมื่อเราเรียนรู้เรามีความรู้เราไปลงมือทำได้กระบวนการของการเริ่มต้นนั้นขอให้เน้นพุ่งเป้าหมายไปที่การฝึกตัวเองให้มีความชำนาญแล้วก็ให้ได้มีโอกาสได้พบคนแล้วก็คุยกับคนซ้ำๆบ่อยๆเราเปลี่ยนหน้าคนคุยไปเรื่อยๆครับแต่เราพูดเรื่องเดิมเดี๋ยวพอเราเรียนรู้ครบแล้วเนี่ยกระบวนการต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่เราทำซ้ำๆในทุกๆวันเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนคนคุยไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับตอน วงจรการขายหลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกัน หกถึงเจ็ด ข้อถึง แปด ข้อแล้วแต่จะดีไซน์นะที่เขียนไว้เนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยวงจรการขายสีมันจะซีดๆหน่อยนะก็ แต่น่าจะพอมองเห็นไหมการแสวงหารายชื่อตรงนี้ครับน้องๆทุกคนไปดูเลยรายชื่อที่เราจะไปทั้งจะเป็นรุ่นพี่รุ่นกลางรุ่นใหม่ นะครับน้องใหม่ก็แล้วแต่ รายชื่อคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะรายชื่อเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์เต็มไปหมดเลยนะครับรายชื่อที่เป็นเบอร์โทรศัพท์เป็นรายชื่อที่เป็น Facebook รายชื่อที่อยู่ใน ไลน์ ต่อมาครับการทักทายการทาบทามการเปิดตัวอย่างมั่นใจกระบวนการนี้เนี่ยโอ้สำคัญมากเราจะทักในเราจะเริ่มทักเขาใน inbox เมื่อไหร่เราจะเริ่มทักเขาจากการทักแชทไปมีปฏิสัมพันธ์ใน กิจกรรมชีวิตประจำวันของผู้มุ่งหวังเราก่อนไหมจากเริ่มจากการกดไลค์ให้เขาเริ่มจากการไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับความสำเร็จหรือความภูมิใจในผู้มุ่งหวังของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับยกตัวอย่าง ก่อนที่จะมีการทักทายเข้าไปใน ใน inbox นะครับเราควรที่จะมีปฏิสัมพันธ์ภายนอกก่อนเพื่อเป็นการที่จะไม่ดูลุกลุกรุกเร้าเร็วจนเกินไปนะครับ นะครับเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเป็นต้นนะเอาไว้มีโอกาสเรามา train กันแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พี่พูดให้ฟังแบบ คร่าวๆเป็นหัวหลักใหญ่ๆก่อนนะครับ ข้อสามครับการนัดหมายเวลาล่วงหน้าตรงนี้ให้ความสำคัญตรงนี้ ค่อนข้างมากเลยนะนัดหมายเวลาล่วงหน้าเนี่ยคือเราจะเนี่ยเห็นไหม ตอนในช่วงโควิดเนี่ย ต้องขอสนทนากับลูกค้าด้วยวิดีโอนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย มันไม่สามารถเจอตัวกันได้นี่คืออันนี้พี่เขียนไว้ตั้งแต่โควิดนะขอสนทนาด้วยวิดีโอเพราะฉะนั้นพอมาตอนนี้สถานการณ์มันปกติมากแล้วเราก็ยังสามารถที่จะนัดคุยด้วยวิดีโอได้เหมือนเดิมหรือจะนัดไปเจอตัวก็ได้ซึ่งวิธีการนัดคุยด้วยวิดีโอพี่ดอนยังคง ยังคงใช้เป็นปกตินะนัดคุยด้วยวิดีโอเนี่ยนะ นะครับแต่ไปเจอตัวเนี่ยดีกว่าแต่ถ้าเกิดเรานัดเจอตัวแล้วมันไม่มีโอกาสเลยคือหมายความว่าโอกาสอาจจะต้องรออีกไม่รู้จะเมื่อไหร่อย่างเงี้ยบางทีก็โทรศัพท์คุยเลย แชทไลน์ไลน์วิดีโอไลน์วิดีโอคอล จะอะไรก็ตามจะ Zoom จะ เอ็ม เอส Team จะวิธีไหนก็ได้ขอให้ได้คุยเถอะนะครับทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งดีกว่าไม่ทำอะไรเลย จากนั้นขั้นที่สี่ครับสนทนาค้นหาความต้องการโดยใช้ เอฟ เอช ซี ตรงนี้แนะนำครับพี่ดอนก็มีพูดไว้ใน YouTube แล้วนะก็ลองลองเข้าไปเรียนดู นะครับลองเข้าไปฟังดูแล้วก็เอาเครื่องมือนี้มาใช้เราอาจจะใช้เป็นกระดาษก็ได้หรือจะไปใช้อะไรที่มันเป็นดิจิตอลก็ได้นะใน เอ วัน เขาจะมี เอฟ เอช ซี ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะลึก หรือว่าอาจจะมีหัวข้อที่แตกละเอียดมากนิดนึงแต่ถ้าเป็น เอฟ เอช ซี ที่เป็นแบบดั้งเดิมเนี่ยมันก็จะมีสี่หัวข้อหลักก็จะมีเรื่องของการคุ้มครองรายได้การวางแผนเรื่องสวัสดิการเจ็บป่วยโรคร้ายแรงและอุบัติเหตุการวางแผนในเรื่องของการวางแผนเกษียณนะครับการวางแผนการศึกษาบุตรดังนั้นเนี่ย ถ้าใช้ เอฟ เอช ซี ในการคุยเนี่ยเราจะง่ายมากในเรื่องของการที่ไม่ต้องมานั่งคิดล่วงหน้าว่าลูกค้าจะน่าจะเสนอแบบอะไรนะครับแต่ลูกค้าจะเป็นคนออกแบบจากการวางแผนด้วย เอฟ เอช ซี เนี่ยแล้วเราค่อยนำแบบประกันเนี่ยมาวางแผนร่วมกับ Fact Finding Form นะครับหรือการตรวจสุขภาพทางการเงินที่ลูกค้าเนี่ยได้คุยกับเราเราก็เอาเอาเอาแบบประกันมาตอบโจทย์ได้อย่างอย่างมั่นใจเลยนะครับแล้วลูกค้าก็จะรู้สึกว่า เรา นำเสนอเพื่อเขาจริงๆไม่ใช่นำเสนอเพื่อเราข้อที่ห้าครับนำเสนอแบบประกันหลังจาก ทำ เอฟ เอช ซี แล้วเรารู้แล้วว่าเราจะเสนอแบบอะไรถูกไหมนั้นพี่ให้ข้อข้อคิดสำคัญในข้อห้านิดนึงนะครับ การนำเสนอแบบประกันเนี่ย ถ้ายังไม่มีโอกาสสรุปการขายอย่าเพิ่งรีบนำเสนอนะครับ จะนำเสนอแบบประกันก็ต่อเมื่อเราเห็นสัญญาณว่ามีโอกาสปิดการขายได้ มีโอกาสที่ลูกค้าจะมีสมาธิในการคุยกับเราแล้วก็พิจารณาแล้วก็สรุปการขายโดยไปที่ข้อหกปิดการขาย นะครับนั้นมันจะมีการปิดการขายเบื้องต้นอ่าเนี่ยโดยใช้การกรอกข้อมูลใน iPost ครับไปถึงช่องที่ตรงที่เขาบอกว่าแบบฟอร์มให้ยินยอมให้ทำข้อเสนอพอมาถึงตรงนั้นได้มันจะมีการใช้ในเรื่องของการบอกลูกค้าว่าการที่เราจะทำข้อเสนออย่างถูกต้องออกจากระบบบริษัทเนี่ยลูกค้าต้องให้ความยินยอมก่อน นั้นการยินยอมให้ทำข้อเสนอยังไม่ถึงกระบวนการของการซื้อการขายครับตรงนี้คุณลูกค้าสบายใจได้ก็คือตอนนี้มันเป็นกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลการที่ผมจะทำข้อเสนอที่ถูกต้องได้เนี่ยลูกค้าต้องให้ความยินยอมก่อนมันก็จะผ่านกระบวนการ iPost มาครึ่งทางแล้วทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเราจะได้ข้อมูลเบื้องต้นมาเป็นข้อมูลผิว ช่วงต้นเท่านั้นเองยังไม่ได้ลงลึกยังไม่ได้สัมภาษณ์ข้อมูลสุขภาพอะไรพอเราทำข้อเสนอเสร็จปั๊บ กดข้อเสนอออกมาแล้วมันถึงจะลิงก์ไปสู่ของกระบวนการของการสัมภาษณ์ข้อมูลสุขภาพเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็น พี่ใช้ทฤษฎีของพี่เองนะทฤษฎีคืบคานครับทฤษฎีคืบคานคือค่อยๆคืบไปทีละคืบคานไปทีละนิดเข้าไปสู่กระบวนการปิดการขายค่อยๆคืบไปคืบไปคืบไป ไปได้เต็มที่แค่ไหนก็แค่นั้นครับข้อมูลก็จะถูกเก็บไว้แต่ด้วยหลักคิดแบบนี้ครับทฤษฎีคืบคานเนี่ยมันทำให้พี่ปิดการขายได้อยู่เสมอถ้าเราคืบไปทีละคืบทีละคืบทีละคืบบางทีการเข้าพบครั้งแรกมันคืบไปจนถึงกระบวนการปิดการขายเลย